สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะฮะ ในคลิปนี้ก็ tacticool เหมือนเดิมครับผมนำเสนอในโหมด tacticool นะฮะโหมดฟ้ากระเป๋านะครับตอนนี้ มากับคุณลีนะครับผม เจอแล้วเจอคุณลีครับ ไปทันไหมไม่ทันครับ ไปครับโอ้ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยครับโอเคฮะไปเลยครับไปเลยไปเลย นะ แกนึกว่าผมจะขึ้นรถนะ <laughs> ผมไม่ขึ้นนะก็ทีแรกก็กะจะขึ้นนะแต่ไม่ขึ้นดีกว่าเพราะมันทำอะไรไม่ได้มันนั่งอยู่ข้างในอย่างเดียว โอเคเลยครับโอเคเลย อยู่ในคลิปนะคุณลีไปครับผม หรือต่อครับมาครับ เนี่ยรู้มือกันมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ถ้ารู้มือกันนะคุณลีแกแบบเริ่มมาขับรถบ้างแล้วนะ มันจะได้เก็บอะไรไปได้นะฮะจะช่วยเก็บได้นะถ้าขับรถเป็นนะนี่ถ้าขับรถเป็น ขับรถเป็นในเกมเหอะโอ้โห มันขับรถเป็นในชีวิตจริงมันก็อีกเรื่องนะ ลงมาลงมาลงมาระวังคุณลีระวังคุณลีระวังโอเคผมเคลียร์ให้ละ คุณลีเรียบร้อยไปนะครับ ตอนนี้ โอ้โหไม่ดิแกรอได้อยู่ครับรอได้อยู่มาครับมาเยี่ยมเลยฮะ ไปครับ ไปครับ reload ครับ reload อยู่ reload ครับ reload reload นะ reload reload เสร็จแล้วครับไปต่อครับไปต่อครับ ไปต่อเลยครับ เยี่ยมเลยครับคุณลีขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ดักไว้ครับดักไว้ ไปช่วยคุณลีครับ support คุณลีนะครับ support ให้แกนะไม่ไหวนะคุณลีครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะมาต่อเลยครับผมตอนนี้เอายิงยาวๆกันเลย reload ก่อนครับ reload ในพงหญ้าอ่ะแน่ reload ในพงหญ้านะ ฝั่งนี้เหลือ5นะ ขโมยรถไหมขโมยรถดีกว่า อุ้ยขโมยรถยังไงนี่ไง มาแบบนี้ แล้วก็ไปแบบนี้ แล้วก็ไว้ตรงนี้นี่ นะ ดักไว้ครับดักไว้ดักไว้นะดักไว้นะ นี่ดักไว้จุดนะครับไปต่อแล้วผมไปแล้วครับไม่สนแล้ว คะแนนโอเคแล้วน่าจะยิงได้เยอะอยู่ไปช่วยคุณลีดีกว่า ไปหาเพื่อนนะครับมาครับเจอคุณลีแล้วครับ คุณลีระวังผมโอ้ผมจะเฟี้ยงระเบิดเคลียร์ควันนะครับ เพราะว่าผมเป็น sniper ผมมองไม่เห็นนะ ผมไม่สามารถยิงไกลได้นะโอเคนะ มาแล้วครับเรามาหนึ่งครับ มาต่อครับ โอ้ยขึ้นข้างบนดีกว่า ไม่ไหวครับลงนี่แว็บแอบมานี่แว็บนะ <laughs> โอเคครับหลอกเราเหมือนหลอกล่อนะหลอกตัวเอง <laughs> มาคุณลีต่อครับอุ้ยจะขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้ครับสะพานมันเล็กไปครับ เวลาขามันสั่นมันจะเดินไม่ค่อยไหวนะ เวลาอะไรในร่างกายมันสั่นนะครับมันจะแบบว่าอย่างเงี้ยเสียการควบคุมนะครับ มาคุณลีไปอยู่กับคุณลีต่อนะอุ้ยกระเป๋าเราโดนชิงมาแล้วครับไปต่อครับ เดี๋ยวนะลูกยิงก่อน มาแล้วผมมาแล้วครับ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  เยี่ยมครับเยี่ยมมาครับมาครับมาครับมาต่อครับมาเก็บต่อให้ครับเก็บต่อให้ครับ คอยต่อให้นะฮะตอนนี้ คอยต่อให้นะผมเอาไปครับโอ้โหไปครับมาก็คุณลีนะครับส่วนผม ไปคู่เลย อ๋อโดนยิงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าจะยิงคุณก่อนแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะ ดักจุดเกิดเลยครับผมตอนนี้ดักจุดเกิดเลยดีกว่า ดักจุดเกิดเลยดีกว่าครับ ดักจุดเกิดเลยมา มาครับ มาครับมาครับ ไปครับรอต่อครับจะเอาเหรอ นี่คนนี้เริ่มเข้าใจแล้วว่ามารอตรงนี้ดีกว่านะครับสะใจฝานะครับ ไปเดี๋ยวผม support ให้ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงเป็นไงชนะไปครับ โอ้โห สนุกสนานไหมเล่า เอาไหมเล่าเอาไหมเล่าเอาไหมเล่า เอาเนี่ยแล้วก็มารอต่อแล้วตอนนี้มาพร้อมกันครับอิสราเอลนะสป.ลาวนะครับไม่สามารถระบุได้นะเกาหลีกับไทยครับผม ไม่สามารถระบุได้นี่ไทยนะครับคนนี้คนไทยนะครับGHR นี่คนไทยนะครับ ไปครับผมอันนี้คน น่าจะเกาหลีนะ มาครับดักต่อครับผมตอนนี้ดักนี่ก่อนครับหนึ่ง โอ้ยพุ่งหลบไม่ทันครับลูกสุดท้ายนั่นไงโดนไปได้ ไปซินโดรมก่อนไม่บอก ไม่คือว่าจะเอาซินโดรม มาวางระเบิดไว้เฉยๆนะ เอาตัวนี้มาวางระเบิดไว้เฉยๆครับไปครับรีไปครับ ผมจะเอาตัวนี้มาวางระเบิดไว้เฉยๆนะครับ ไม่มีนัยยะอะไรสำคัญนะครับ โอเคนะ ไม่มีนัยยะอะไรสำคัญว่าแล้วก็ไปต่อเลย นะ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิ ครับอุ้ยแอบก่อนนั่นไง sniper จะใช้โอ้โหหลบไม่ทันแล้ว มาแล้วครับตอนนี้ของจริงแล้วมาไปครับรู้ของนะครับเป็น Snake นะครับ MX 2020นะสีทองเชียว15เต็มนะครับ โหดจัด บอกว่าพี่แกแบบว่านั่นเลยกล่าวว่าจัดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะ แต่ว่าผมก็มีบางอย่างนะครับอ้าวเห็นขาใครแวบๆเดี๋ยวแวบนะ sniper ต้องแบบนี้ครับ ไปหาช่วยกันฝั่งนู้นอยู่ตรงนู้นนะครับ ฝั่งนู้นอยู่เอาครับเอาครับได้ทีเดียวครับ แกลั่นมาสองทีอ่ะปืนตัวเนี้ยแม่งสวยคือไอ้ปืนตัวเนี้ย MX 2020เนี่ย มันสวยว่ะอยากได้ว่ะไม่มีตังค์เดี๋ยวก่อนเก็บตังค์ก่อน อัพแรมก่อนไหม <laughs> ผัดเอ้ยเอาไปต่อดิจ๊ะ มา ไปครับลุยต่อครับมาครับเจอก็คนไทยเหมือนกันนะครับตอนนี้มาช่วยครับ มาช่วยครับ โอ้โหโดนอีกแล้วครับลอสโซนะฮะ สูญเสียจิตวิญญาณไปนะครับสูญเสียไปนะครับสูญเสียจิตวิญญาณไปเลยเดี๋ยวจะเอาตัวนี้มา support back อีกทีนะครับ เนี่ยเวลามันเล่นกับไอ้ระเบิดมากเกินไปมันจะเสียเวลานะครับเวลาเราเหลืออยู่หน่อยเดียวเองนะครับตอนนี้ เวลาเราเหลืออยู่หน่อยเดียวนะในการเอาคืนให้ได้นะครับมาโอ้โหคนนี้ support นะครับเปิดทางให้เพื่อนนะครับให้มองเห็นนะว่าอะไรเป็นยังไงนะ ครับ ครับ โอ้โหจะสอดมาสอดไม่ได้เลย จะสอดมาสอดไม่ได้เลยครับโอเคฮะขอบคุณมากครับคุณมาจาก player นะครับมาจากทีมโกลนะครับ ผม เขาจะต้องเรียกอะไรอ่ะ เรียกไม่เคยถูกว่าทีมไงพวกแบบ clan ทีมกิลแก๊งหรือแบบ น่ะ เขาต้องเรียกอะไร โดน sniper ดักทางนี้อยู่นะไปไม่ได้ครับ โดนดักทางนี้อยู่อ่ะไปไม่ได้นะพยายามเดี๋ยวผมพยายามแบบนี่ดีกว่าถ้าผมเอาชนะ sniper ตัวนี้ได้ถือว่า ก็เอา โอ้โหโอ้โหโดนพวกเดียวเลยไหมจะโดนไหม นะฮะ นะครับเป็นการเปิดตัวตนนะเป็นการเปิดเผยนะครับ เป็นการเปิดเผยตัวตนเลยนะเปิดเผยที่อยู่นะครับ ดักต่อครับดักต่อตอนนี้ผม ใช้อุปกรณ์ให้เป็นประโยชน์ครับเอาคืนได้ครับเอาคืนได้ฮะตอนนี้แต่ว่าที่ตัวนั้นยังอยู่นะครับ ที่ตัวนั้นยังอยู่นะ ก็ต้องระวังต่อไปครับเปลี่ยน จุดดักไว้ครับดักไว้เดี๋ยวคาดว่านะ แต่ไม่ใช่ก็ไปต่อ มาจริงๆด้วยที่คาดไว้ มาจริงๆครับ มาจริงฮะมาจริง มาจริงก็ไปจริงเหมือนกันนะผมว่า พ่ายแพ้ไปครับโอ้ยเสียดายจุง แหมมัวแต่เล่นนะมัวแต่เล่นระเบิดนะน่าจะเอาจริงเอาจังกับภารกิจนะครับ แป๊บนึง เอาละครับมาต่อเลยนะ <laughs> ตอนนี้เหลือ3คนนะครับตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าเป็นคุณหลีนะครับเป็นหัวทีมนะแล้วก็คุณ CQN นะครับ CQN นะครับ แล้วก็ผมนะฮะมาด้วยกันนะครับตอนนี้3คนนะ มาด้วยกันอุ้ยขอโทษทีผมกดผิดขอโทษ ที ผมกดผิด ผมจะกดอันนี้ ผมจะกดตัวนี้นะขอโทษที นะครับเจอแล้วครับ sniper ครับ sniper ส่องมาครับ เจอ sniper ฝั่งนู้นนะครับส่องมาครับไปไม่ได้ไปไม่ได้ก็ต้องแอบก่อนนะแอบเพื่อเติมเลือดก่อนนะ ฝั่งนี้มี snipe นะครับฝั่งนี้มี snipe นะ โอ้โหออกมาไม่พ้นครับเดี๋ยวผมเอา snipe ไปสู้เขาครับ ว้ายเจอตัวนี้แก้ว <laughs> ไม่อยากเจอเลย โหดจริงเลยจริง เอารถไปหลัดทับแม่งให้ฝัดเดี๋ยวโดนกันนะมาครับไปครับ ลุยครับผม ไปเลยครับ ไปไหมไปไหม ไปขึ้นมาครับไปครับ เยี่ยม ครับ ไปนะกระดึ๊บกระดึ๊บไปนะเห็นไหมเห็นยังเห็นยังเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ ไปแล้วนะโอ้โหโดนวางระเบิด พลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อยก็เป็นข้อดีนะครับ เราจะได้คุ้มกันได้ฝั่งอีกฝั่งนึงครับเราจะได้จุดคุ้มกันนะเดี๋ยวผมขอไปกับคุณนี่ดีกว่า GQN นะเดี๋ยวลองดูนะ อยู่ตรงไหนแล้วอยู่ตรงไหนละ อยู่นู้นแล้วนะไปต่อครับผม ดักต่อครับดักไปครับมามีฟันมาครับเอายิงยิงยิงแอบครับ แอบโอ้โหจะขึ้นไปฝั่งนู้นไม่ทันนะ จะขึ้นไปฝั่งซ้ายนะครับขึ้นไม่ทันนะ โดนเหยื่อระเบิดก่อนแล้วมีระเบิด2ลูกด้วยซ้อนกันนะครับตอนนี้ มาต่อแล้วมาต่อแล้วมาต่อแล้วครับมาต่อแล้วครับ ดักไว้นี่ครับลูกนี่ว่าเพื่อความสบายใจนะครับตอนนี้เราเสียเปรียบอยู่นะครับตอนนี้ ด่านนี้เราเสียเปรียบอยู่นะไปต่อครับโอ้ยโดนพิษโดนพิษโดนพิษ โอ้ยโดนพิษโดนพิษโดนพิษมาที่เดิมเลย ไปที่เดิมเลยไปเปลี่ยนที่ใหม่ไม่เปลี่ยนตัวละคร จะเปลี่ยนที่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอาใจมาแจกเขางี้ไม่สวยเลย อย่างนี้ไม่ได้อ่ะอย่างนี้แบบรับไม่ได้อะเดี๋ยวนี่ต่อครับดักนี่ก่อนนะลุง อันนี้เป็นการป้องกันนะมาแรกๆเราต้องป้องกันกันไม่รู้แล้วผมจะป้องกันก่อนนะ มาครับ มาก็มาดิครับก็มาดิครับ ไปครับเดี๋ยวข้างหลังจัดการให้ครับเอาครับมีต่อได้อยู่ฮะ นะเป็นไงฮะ ต้องมั่นใจเพื่อนนะครับต้องมั่นใจเพื่อนด้านหลังนะที่อยู่ด้วยนะฮะ ผมเจอตัวหนึ่งที่ผมอยากยิงแล้วเห็นแวบๆตะกี้นะ เห็นแวบๆตะกี้นะ โอเคนะ ไปครับ ผมเจอตัวหนึ่งฮะ เนี่ยผมเจอตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่โดน <laughs> นี่ไหมนี่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวนะหลบหลีกก่อนหลบหลีกก่อนหลบหลีกหลบหลีกแล้วก็แหมแยะจัง แหมฟันนะ มันแยะจังแยะจัง นะ แน่เยี่ยมเลยขอบคุณ โอ้โหจะมานะ จิกวอนนะเจอจิกวอนจอห์นวิก <laughs> จอห์นวิกจิกวอนนะไปจิกวอนไปครับลุยต่อตัวที่ไหนอะแหม เลือดคนไทยอะคนไทยมันสู้อยู่แล้วกลัวใครที่ไหนครับ เคยกลัวที่ไหนครับมาต่อครับมาแน่ แน่ไม่มาตอนนี้มาก็โดนอ่ะไม่มาก็โดนอ่ะ นั่นเอง ออกไป เนี่ยเป็นไงพ่ายแพ้ไป2คะแนน2แต้มเองโห สนุกสนานมันจัดคลิปนี้ เดี๋ยวเอาคลิปใหม่ดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ดีกว่านะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะจ๊ะ ยังไงก็จะอัพคลิปใหม่ให้ท่านรับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับกับ Channel คลิปนี้นะฮะก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับสำหรับ YouTube นะฮะส่วนของ Facebook นะฮะจะเป็นกดไลค์และกดติด และกดแชร์นะ โอเคนะจ๊ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ